ซ้อนสองได้ไหม โดนแล้วก็ต้องเก็บครับ มันจะซ้อนสองไม่โดนตัวเล็กตัวเดียว นี่ครับ มันมา ใสสวยฮะมัน มาขึ้นข้างหน้าก็เสร็จสิครับเข้าจุดน็อกครับมันในขี้เป้าครับ
แดงก็หมาเนาะ
แบ่งกันไป
โอเคครับมา
ครับ แบ่งไป ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่เอกก็ไปหมดแล้ว เอาหาใหม่
มองแล้วมันดูเหมือนจะไม่
ไปหมดเลย ครับ เราไปหาใหม่ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวยผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็กส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อม ฟิชออน เดี๋ยวมาต่อกันภาคค่ำนะครับผมหลังจากตอนบ่ายเรามายิงแล้วตอน เย็นฝนตกนะครับผมก็พักเบรกไปทานข้าวบ้านน้าตั้มมานะครับ ตอนนี้ก็เวลา 2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับผม ฝนหยุดตกแล้วแต่ก็ยังมีปล่อยๆเดี๋ยวเราไปส่องดูปลากันนะครับผมเผื่อจะมีตัวให้ยิงนะครับผมไปลุยกันเลย สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับผมกลางคืนผมยิงไม่ไกลนะครับผมสายที่ผมใช้ก็คือสาย PE 200 ปอนด์นะครับเผื่อติดสว่านจะได้ดึงออกได้นะครับผมเพราะว่ามันมีผักตบผักอะไรด้วยส่วนลูกดอกใช้ลูกดอกเงี้ยงเดียวนะครับผมยางใช้14 มิลรู5ตัด24 เซนนะครับผม ใช้ยางไม่แข็งนะครับผมใช้ยางนิ่มๆครับเรายิงไม่ไกลอยู่แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้ยางแข็งนะครับผมส่วนกล้องใช้ GoPro ติดที่หน้าอกนะครับผมเพราะว่าศีรษะของเราติดไฟแล้วนะครับผมก็เลยไม่มีพื้นที่ภาพก็อาจจะมีมืดๆบ้างนะครับผมบางมุมยิงบ้างต้องขออภัยนะครับผมเนี่ยฮะภาพจะมืดๆบ้างนะครับผม มันถ่ายกลางคืนจะไม่เหมือนกลางวันนะครับจะลำบากหน่อยโอเคเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับว่าคืนนี้จะได้กี่แต้มโอเคครับลุยกันเลย
โดน มาประมาณของเรา ประมาณของเรามาแล้วตัวแรก ใสสวยนะตัวนี้ ปลามันจะยังตกไฟนะปลายังไม่นอกนะครับ รอจังหวะ นี่ไซส์สวย ตัวแรกของเรา ประมาณครับ กันต่อ โดนไหม โดนไหมเฮ้ยโดน มันคือระยะนี้ถือว่าไกลอยู่นะฮะเห็นแต่ลูกตาลอยน้ำ โดนอยู่ดูไซส์มันตัวใหญ่หรือเปล่าครับเพราะเห็นแต่ลูกตานะครับ ก็ไม่รู้ว่าตัวใหญ่หรือเปล่า ดูสิ เฮ้ยมันจะมีไซส์อยู่ แสดงว่าที่เราเห็นรอย 2-3 คู่นี้ สับได้อยู่โอเคมีไซส์อยู่ครับ นี่ไง โดนหางกับไม่โดนดู นี่ อ่ะมันๆครับ โดนหรือเปล่า อ๋อโดน โดนไปแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว ปลาลอยตาย ตาแดงๆมีแต่ไซส์ปลาเกลือนะเนี่ยลอยส่องไปนี่เห็นเต็มเลยฮะ มีแต่ปลาเกลือไซส์นี้ทั้งนั้นเลย นี่ ตัวไม่ใหญ่นะฮะ เอา ลองสับมาดูให้เห็นแต่ตา เล็กใหญ่นับหนึ่งยิงมาแล้วก็ต้องเก็บครับ กระโดด โดดเป็นกบ โดนไหม โดนไหมเฮ้ยหนักๆเนี่ยบอกว่าโดนเฮ้ยโดนจริงๆ ตาแดงๆเรียงกัน3ตัว กะจะซ้อน2ซ้อน3ไม่รู้ว่าโดนไปกี่ตัวเนี่ย <laughs> โดนผู้ชุกร้ายมา1ตัวตัวกระต่อยเดียวฮะ แสดงว่าที่เราเห็นตาแดงๆนี่ไม่ได้ตัวไม่ใหญ่ครับนู่นเต็มเลยเห็นไหม เดี๋ยวไปหาเดินคัดไซส์ตามช่องดีกว่าฮะไอ้นี่ลอยอยู่ตรงที่นี้มันตัวเล็กครับ แต่ยิงมาแล้วก็ต้องเก็บนะฮะโอเคครับมันมา อุ้ย โดนไหมนั่น อ้าวโดน นี่อีก2ตัวอยู่นี่ เดี๋ยว มา2ตัวนั้น เอาปลาทู <laughs> นึกว่าไม่ทันอีกตัวนึงครับ โดนปลาทูแล้วครับ นี่โดนปลาทูแล้ว อ้าวปลาทูใสสวยครับ นี่ ปลาทู นี่ฮะใสสวยๆครับ งอ ตัวแรกเข้าหัว ตัวที่สองฉลับโดนหลัง แจ๋วหมันหมาน มีกันต่อครับ อันนี้ก็ดีกับที่นา ขยงใหญ่ ไหนล่ะปลาเนื้อดี เอ้า ก็มองเป็นปลาขยงไม่เป็นปลานิลเล็กวะเนี่ย มองไปเป็นปลาขยงปลานิลเล็กเฉยไม่ขาดเนื้อมันเลย อย่างวะ เอ้าจริงๆมาแล้วก็ต้องเก็บ มองเป็นปลาขยงนะไม่ใช่มองเป็นปลานิลนะเมื่อกี้ ตาฟางเก็บ โดน ไหม เอ้าทำไมมันสายวิ่ง โอ้ยอย่างวะเขาโดนอยู่ ว่าไม่โดน สายไม่ใหญ่ตัวนี้ เอ้ย สายไม่ใหญ่กำลังถอยหลังเลยสับสวนนี่ โดนเลยเอาเล็กใหญ่นับหนึ่งมันหมานครับ โอ้ย โดนไหม อ่ะ เหมือนโดนนะ เอาโดน โดนสายมันจะวิ่งแปลกๆ ไม่โดนมันจะมาตรงๆ โอ้ไปโดนตัวเล็ก เล็งตัวใหญ่ไปโดนตัวเล็ก อ๋อเล็กใหญ่นับหนึ่งคือเก่า <laughs> โดนตัวเล็กเฉยเลย <laughs> จำได้มันตัวใหญ่กว่านี้ <laughs> ตอนยิง ผู้โชคร้ายของเราครับโอเค เล็กใหญ่นับหนึ่งครับ โดนไหม อ้าวสายวิ่งโดน โดนสิฮะโดนสิฮะ โดนสิฮะ ไซส์สวยตัวนี้ไซส์สวยโดนเต็มไหม สาย200 ปอนด์นี่ดึงได้เลยนะไม่ต้องกลัว ลูกขาดเชือกขาด ข้อดีของสายใหญ่ไง มา นี่ไซส์สวยฮะ เกาะถุงมาตอนดึงขึ้นฝั่ง นี่ไซส์สวยครับมันมา แจ๋วดูกันต่อครับ ลงมาทำไม
ใช่ไหม
อะไร
ใช่อึ่งไหม
ไหน
เนี่ย ใช่ไหม
ไม่ใช่ เกียดอะไรไม่รู้
เก็บเอาไม่ได้นะมันก็ใช้ถุงมือ ใช่
ซ้อนสองเมื่อกี้ เอ๊ะเอ๊ะ กดฟุกเลย เพิ่มอีก3 แต้ม ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ลงนี้ไปลงนี้ไป ไปไป โดน อ้าวสายนิ่ง เอาน็อก ว่าอยู่ทำไมสายนิ่ง อุ้ยจะมีรอยปาก ปากรอยปาก สายสวยๆข้าม <laughs> โดนสิ นี่เนี่ย หมัน โอ้ปลาจริงด้วย ก็ไม่ใช่ปลา นึก <laughs> ว่าเงาใบไม้ตอนแรก ก้มลงถึงค่อยเห็นตาครับใบไม้มันบังตาอยู่ โดน มา ใสสวยฮะตัวนี้ นี่เห็นเป็นเงาเงานึกว่าไม่ใช่ปลา นี่ มัน ใหญ่นับหนึ่ง อุ้ย ไม่ทัน ดำลงไปลึกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีดิ้น แต่ตัวที่เห็นใหญ่ฮะตัวที่โดนนี่น่าจะโดนลูกหลงตัวเล็ก ดิ้นค่อยๆเอง หลุดเนื้อไปแล้วมั้ง โอ้ย โดนตัวเล็กจริงเลยเห็นเงาเงา ตัวใหญ่อะตัดน้ำสูงไป ไปโดนเฉลย ปลาขาว <laughs> ว่าแล้ว ยินแปลกๆเห็นเงาปลาไซที่ยิงไม่โดน ไปโดนปลานี้เฉยปลาขาว ปลากลุ่ม โดนแล้วต้องเก็บครับ โอ้ยลงก่อนแล้วมั้งเนี่ย ทันไหม เฮ้ยทันว่ะ <laughs> ปลาไซด้วยตัวนี้ โอ้ย นึกว่าจะไม่ทันละ ปลากำลังล่องลงไปฮะ โอ้มายาลาบนี่ก็ติดดีจังเลย มา ใสสวยครับตัวนี้ไซนี่แหละที่เราตามหา นี่เกือบไม่ได้กินนี่ฮะ ใสสวยตัวนี้ นี่ ฮะ โอเคมันมานครับ อุ้ย โอ้ย เรียบร้อย อุ้ย เรียบร้อย ใสสวย แต่พลาดไม่เสียดายเลยในตัวนี้นี่ ร้อยแบบสวยพี่ตุ้ย ใสสวยเลย โดดชืด โดนสิฮะ เฮ้ยปลาทู เล็งตัวใหญ่ ปลาทูอีกแล้ว เล็งตัวใหญ่ตัวเล็ก โดนหางว่าวไปด้วย นี่ใสสวย
ผมไม่เห็นตัวใหญ่สักทีเลย
นี่ใสสวย นี่ฮะ หมาน แจ๋วคุยกันต่อครับ ใสสวยครับตัวนี้ โอ้ย ทำไมลูกตกอย่างนั้นวะนั่น ถึงตา โดนนี่ฟุกไปแล้วนะ เอามีหนักๆเอามีหนักๆ ยิงลูกตกเป็นคืบ เดี๋ยวว่าโดนเหรอเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ตกห่างจากปลาตั้งเยอะ เฮ้ยโดนเฉยเฮ้ย เฮ้ยโดนเฉย เฮ้ย โอ้คาดมันจะโดนเนาะมันดำลงไป โดนเฉย ดอกนี้บอกเลยโคตรฟุกครับ ผมยังมองว่าไม่ยิงไม่ถึงปลาเลยดอกนี้ ปลามันดำลงไปพอดีเห็นแต่เป็นเงาดูสิ ใสสวยด้วย โอเคมันหมานโอ้โห ปึ๊บพอดีเลย ถึงว่าไม่วิ่ง แจ๋ว ชง โดนสิครับ รอยเนียนขนาดนี้ต้องโดนสิครับ หืม เฮ้ย เนี่ยนึกว่าไม่โดนตกใจหมด สายวิ่งอยู่นะ อ๋อมันโดนจุดน็อก ใสสวย หลังถอยหลังลงเห็นแต่ตา ยิงกลางคืนนี่ยิงยากนะต้องส่องดูตานะ ใสสวยฮะ มันๆครับผมแก๋ว โดน อุ้ยเห็นแต่ตานึกว่าตัวใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ หรือเปล่า เห็นแต่ลูกตาครับ ดูไซส์มีไซส์ไหม ตอนเห็นดิ่งลงไปเหมือนตัวไม่ใหญ่ อ๋อเป็นปลาเกลือครับ ปลาเกลือ อุ้ยเกือบขาดเนื้อเกือบไม่ได้กินแล้ว ประมาณนี้ อ๋อยิงไปแล้วก็ต้องเอาเล็กใหญ่นับหนึ่งมันหมันครับ สับนะฮะ สับนะฮะ เล็กใหญ่นับหนึ่ง เล็กเลย ปลาเกลือ นะเล็กใหญ่นับหนึ่งสามเป้า นี่คือปลาอะไรวะเนี่ย มันทำตาแดงจังเลย มันคืออะไร โอ้ ปลาขยง ปลาขยงมองถึง ตาแดงเลยนะ มันเดี๋ยวได้ไหม ว่าอยู่ตาที่แดงเนี่ย วิ่งนอนน็อกอะไรนี่ มองมาว่าตาแดงแดง เก็บ นี่ เห็นไหมลูกปลานิล เอ๊ มีทุกช่องเลย มีสูญพันธุ์นะครับตรงนี้ อันนี้มันขยายพันธุ์เร็ว นู่น ใช่หมดเลย นู่น ดูสิ เต็มเลย แล้วลูกปลาเลยปลานิลทั้งนั้นปลานิลเล็ก รุ่นต่อรุ่น นี่ใช่หมดเลย นี่ปลาเลยปลากระบอก ดูลูกเป็นตัวดำๆนะฮะนี่เต็มเลย ดู ดู นี่ลูกปลานิลทั้งนั้นฮะนี่ดำๆนี่ ป๊าดดูเป็นแสนตัว ปลาขยงจะนอกน้ำใช่ไหมนี่ตัวนี้ ปลางาบปลางาบเกยตื้นอยู่นี่ นี่ เดี๋ยวเดินไปจับปลาขยงตัวนี้กัน ขยงปลากดนี่เป็นปลาเนื้อดี ชุ นี่อันนี้ลูกปลานิลทั้งนั้น ลงไปตั้งเยอะ จับปลาลูกปลาแยงดูฮะ เป็นตันๆ ดู ดูดูดูนู่นมันถอยลง โอ้ยปลานิล ปลานิลอยู่ในบ่อนี่ ยังเหลือหลายตันฮะยิงไม่หมดเนี่ย บอกว่าไม่มีใครยิงหมดฮะแต่กลางๆไม่มีใครยิงได้ด้วย ดูลงไป เก็บ หมานจับด้วยมือเปล่า
ตั้งนานแล้วนะ ทำไมยังไม่เข้ามาเลย
มาเดี๋ยวปลาเทก่อนฮะอันนี้เทรอบ3รอบ4นะ รอบนี้ได้ประมาณ 5-6 ตัวครับไซส์สวยอยู่ 2-3 ตัวมั้ง 3-4 ตัวนะ พยายามจำเป็น นี่ปลาเราจะครึ่งถังแล้วนะครับ ใช้โซ่ ยังไม่ตายเพิ่งได้เมื่อกี้ เต็มหน้าเลย นี่ปลาเพิ่งได้เมื่อกี้ ยังไม่ตายเลย อุ้ยตีน้ำใส่กันอีก จะครึ่งถังละ มีตัวเล็กที่ติดมาด้วยนะฮะเก็บหมดครับถ้าโดนยิงก็เก็บหมดฮะ โอเคเหมือนหมานครับ เดี๋ยวส่องอีกสักแป๊บก็กลับแล้วฮะโอเคครับก็ตอนนี้ว่าจะเลิกฮะเที่ยงคืนแล้วนะครับผมว่าจะพอแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานรวมนะครับตุ้ยก็จะกลับละ นี่เราก็ทั้งวันละอันนี้เป็นภาคกลางคืนนะครับผม มืดหน่อยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเอาไฟใส่หัวก่อนนะ มาเดี๋ยวไปดูผลงานรวมกัน อันนี้ นี่ผลงานเรามันก็จะไซส์ประมาณนี้ถ้าไซส์ใหญ่หน่อยก็ประมาณนี้ก็มีไซส์เล็กไซส์ปลาเกลือด้วยนะครับ ผลงานเรา ยังไม่ได้นับนะฮะเดี๋ยวค่อยไปนับอยู่บ้านเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวผมเอาลงรูปนิ่งให้ดูนะครับผม นะ ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม
ใช้ได้
เป็นไง
ได้ไหม
แจ๋วไหม แจ๋วเดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับผม
โอ้เยอะเลยเนี่ย
ไปเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับผมแสบตาไหมลาไปก่อนสวัสดีครับ